สวัสดีครับผู้ชมทุกคนวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกเรื่องราวที่กำลังถูกพูดถึงกันอย่างมากในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรื่องราวของปฏิบัติการลับที่ถูกเปิดโปงออกมาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของสมเด็จฮุนเซน อดีตผู้นำกัมพูชาที่แม้จะก้าวลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว แต่ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญเบื้องหลังการเมืองและการทหารของกัมพูชา ล่าสุดได้มีรายงานว่าเกิดปฏิบัติการลับที่ถูกวางแผนมาอย่างยาวนาน และจุดมุ่งหมายครั้งนี้กลับเกี่ยวพันกับประเทศไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ทหารที่ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของชายแดน ข่าวการเปิดโปงครั้งนี้เริ่มต้นจากข้อมูลที่รั่วไหลออกมาจากกวงในของกองทัพกัมพูชา ซึ่งระบุว่ามีการเตรียมกำลังพลและยุทโธปกรณ์บางส่วนเพื่อปฏิบัติการพิเศษ โดยมีการกล่าวอ้างว่าแผนการดังกล่าวถูกผลักดันโดยฮุนเซนเอง ด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงและผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาค ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในกัมพูชาและประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะประเทศไทยที่เป็นเป้าหมายหลักของปฏิบัติการครั้งนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือฮุนเซนขึ้นชื่อในฐานะผู้นำที่มากประสบการณ์ เคยบริหารประเทศมาอย่างยาวนานกว่า 30 ปีรู้จักการเจรจาต่อรองการใช้กลยุทธ์ทั้งในเชิงการเมืองและการทหาร การเคลื่อนไหวใดๆของเขาจึงไม่ใช่เรื่องเล็กและยิ่งเมื่อถูกกล่าวหาว่าเป็นปฏิบัติการลับที่พุ่งเป้ามายังไทย ก็ยิ่งสร้างความตึงเครียดและเป็นที่จับตามองจากนานาชาติ ข้อมูลที่ถูกเปิดเผยออกมาเผยให้เห็นว่ามีการซ้อมรบลับๆใกล้ชายแดนไทยหลายครั้งในช่วงปีที่ผ่านมา การเคลื่อนย้ายอาวุธหนักบางส่วนที่ไม่เคยถูกบันทึกไว้ในรายงานทางการ และยังมีการส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงเข้ามาสำรวจพื้นที่อย่างเงียบๆการกระทำเหล่านี้ถูกตีความว่าอาจเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับบางสิ่งที่ใหญ่กว่าการซ้อมรบทั่วไป และเมื่อเชื่อมโยงกับคำบอกเล่าจากอดีตนายทหารกัมพูชาที่หลบหนีออกนอกประเทศ ยิ่งทำให้เรื่องนี้ดูมีน้ำหนักมากขึ้น อดีตนายทหารรายดังกล่าวยืนยันว่า แผนการนี้ถูกเรียกว่า ยุทธการบุกหนัก ซึ่งมีเป้าหมายชัดเจนในการกดดันไทยทั้งทางการทหารและการเมือง โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนด้านศรีสะเกษและสุรินทร์ที่ถือเป็นพื้นที่อ่อนไหวทางยุทธศาสตร์ เนื่องจากมีทั้งฐานทัพสำคัญและเส้นทางคมนาคมที่เชื่อมโยงระหว่างสองประเทศ หากกัมพูชาสามารถสร้างแรงกดดันตรงจุดนี้ได้ ก็จะทำให้ไทยเสียเปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ คำถามคือทำไมฮุนเซนถึงต้องการเสี่ยงกับปฏิบัติการลับเช่นนี้ ทั้งที่กัมพูชาเองก็ยังมีปัญหาภายในมากมาย คำตอบอาจอยู่ที่ความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับชาติมหาอำนาจ โดยเฉพาะจีนซึ่งเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญ มีการคาดการณ์ว่าฮุนเซนอาจได้รับการสนับสนุนทางอ้อมจากจีน เพื่อขยายอิทธิพลในภูมิภาคและการกดดันไทยในพื้นที่ทหารอาจเป็นหนึ่งในเกมหมากทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ใหญ่กว่าที่หลายคนคาดคิด ขณะเดียวกันหากย้อนมองไปยังประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา ก็จะเห็นว่ามีทั้งความร่วมมือและความขัดแย้งสลับกันมาโดยตลอด ตั้งแต่กรณีพิพาทเขาพระวิหารการแย่งชิงพื้นที่ชายแดนไปจนถึงการเผชิญหน้าทางทหารในบางช่วง การที่เรื่องนี้ถูกเปิดโปงออกมาจึงไม่ใช่เรื่องที่เกินความเป็นจริง และยิ่งตอกย้ำถึงความไม่ไว้วางใจที่ยังคงอยู่ในระดับลึกระหว่างสองประเทศ ในฝั่งประเทศไทยเองเมื่อข่าวนี้แพร่ออกมาก็ทำให้กองทัพและรัฐบาลต้องรีบออกมาแสดงท่าทีทันที มีการยกระดับความพร้อมของกำลังพลในพื้นที่ชายแดน เพิ่มการลาดตระเวนและเตรียมมาตรการป้องกันหากเกิดสถานการณ์ไม่คาดฝัน แม้จะยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่ากัมพูชาจะลงมือจริง แต่การแสดงออกถึงความพร้อมของไทยก็ถือเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะไม่ยอมถูกกดดันง่ายๆ สื่อระดับนานาชาติก็ไม่พลาดที่จะนำประเด็นนี้ไปวิเคราะห์ บางสำนักมองว่านี่คือการสร้างภาพลักษณ์ให้ฮุนเซนกลับมาโดดเด่นอีกครั้งหลังจากก้าวลงจากตำแหน่ง เพื่อแสดงให้เห็นว่ายังควบคุมสถานการณ์ทางการเมืองและการทหารของกัมพูชาได้ บางสำนักก็มองว่านี่คือสัญญาณเตือนถึงการปะทุของความขัดแย้งใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งอาจดึงเอามหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้อง และทำให้สถานการณ์ซับซ้อนยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่ประชาชนทั้งสองประเทศเป็นห่วงที่สุดก็คือ ความปลอดภัยของผู้คนตามแนวชายแดน เพราะทุกครั้งที่มีความตึงเครียด มักจะมีการอพยพชาวบ้านจำนวนมาก เกิดผลกระทบต่อเศรษฐกิจการค้าชายแดนและความเป็นอยู่ของผู้คนที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องตกอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งเมื่อไร ในเชิงลึกบางนักวิเคราะห์ตั้งข้อสังเกตว่า การเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจไม่ใช่เพียงการท้าทายไทย แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณไปยังประเทศอื่น ๆ ในอาเซียนด้วยว่ากัมพูชายังมีศักยภาพและไม่อาจถูกมองข้าม โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ภูมิภาคนี้กำลังกลายเป็นสมรภูมิการแข่งขันของมหาอำนาจทั้งจีนและสหรัฐอเมริกา คำถามที่ผู้ชมอาจสงสัยคือปฏิบัติการนี้มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน และไทยควรรับมืออย่างไรจากข้อมูลที่ถูกเปิดเผยแม้จะยังไม่สามารถยืนยันได้100%แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีบางสัญญาณที่บ่งชี้ว่ากัมพูชากำลังเคลื่อนไหวจริง ไม่ว่าจะเป็นการจัดกำลังทหารการซ้อมรบหรือการปรากฏตัวของเจ้าหน้าที่ระดับสูงตามแนวชายแดน ส่วนประเทศไทยเองก็คงต้องเดินเกมสองทาง คือทั้งการเตรียมพร้อมทางการทหาร และการใช้การทูตในการลดความตึงเครียด สิ่งที่น่าจับตาคือบทบาทของผู้นำกัมพูชาคนปัจจุบันที่เป็นบุตรชายของฮุนเซน เขาจะยอมเดินตามแผนของบิดาหรือจะเลือกแนวทางที่แตกต่างเพื่อสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับตัวเอง หากเลือกที่จะเดินตามรอยเดิมก็อาจนำไปสู่การเผชิญหน้ากับไทย แต่ถ้าเลือกที่จะลดความตึงเครียดและสร้างความร่วมมือ ก็อาจทำให้ภูมิภาคกลับมาสู่ความสงบมากขึ้น ท้ายที่สุดเรื่องนี้ยังเป็นปริศนาที่ต้องติดตามต่อไปว่า ปฏิบัติการลับที่ถูกเปิดโปงออกมาจะเป็นจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงเกมทางการเมืองเพื่อสร้างแรงกดดันเท่านั้น แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือมันได้ทำให้ภูมิภาคนี้กลับมาอยู่ในสายตาของโลกอีกครั้ง และทำให้ทุกฝ่ายต้องตื่นตัวกับความเคลื่อนไหวในอนาคตอย่างใกล้ชิด สำหรับประเทศไทยเองสิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยภายใน การปกป้องประชาชนตามแนวชายแดนและการใช้ทั้งพลังทางการทหารและการทูต